สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรทิพย์ยอดหนูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ constructor และ destructor นะคะ constructor นะคะ เมื่อให้ความหมายแล้วก็จะแปลว่าผู้สร้างนะคะ นั่นก็คือ method พิเศษที่อยู่ในคลาสนะคะ จะถูกเรียกใช้โดยอัตโนมัติทุกครั้งนะคะ ที่เราสร้าง Object ใหม่นะคะ โดยจะใช้คำสั่งว่า new นะคะ จะมีข้อสังเกตง่ายๆก็คือ จะต้องมีชื่อเดียวกันกับคลาสนะคะ จะต้องมี access modifier เป็น public เท่านั้นนะคะ จะไม่มี return type และไม่มี void นะคะ และยังสามารถที่จะใช้ method ในรูปแบบ overloading ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ destructor นะคะ destructor นะคะ หากแปลความหมายแล้วก็จะแปลว่าผู้ทำลายนะคะ นั่นก็จะตรงข้ามกันกับ constructor นะคะ นั่นก็คือ method พิเศษที่จะถูกเรียกใช้โดยอัตโนมัติ ทุกครั้งที่ Object ของคลาสนั้นถูกทำลายหรือว่าถูกลบไปจาก Memory นะคะ มีข้อสังเกตง่ายๆก็คือ หน้าชื่อนะคะต้องใส่เครื่องหมายตัวหนอน และตามด้วย method ที่มีชื่อเดียวกันกับคลาสนะคะ และใน1คลาสนะคะจะมี destructor ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ จะไม่สามารถทำ overload ต่อจาก destructor ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีความรู้เรื่อง constructor และ destructor มาฝากกันเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปเราจะมีความรู้อะไรมาแนะนำอีก ก็ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ